ผมพิสูจน์แล้ว ค่าซ่อม crv Gen 3 ไม่น่ากลัวอย่างที่คิด ไม่แพงอย่างที่คิด ไส้กรองอากาศ 200 บาท มอเตอร์พัดลม 1,450 บาท ใบพัดลม 650 บาท ลูกปืนล้อหน้า 1,300 บาท และค่าแรงช่างประมาณ 1,000 บาท ทั้งหมดที่ผมจ่ายในวันนี้ประมาณ 4,600 บาท ฟังไม่ผิดครับพี่น้อง ประมาณ 4,600 บาท นี่คือการที่ผมพิสูจน์ว่ารถมือสองที่หลายท่านนั้น กลัวไม่กล้าไม่มั่นใจ แล้วก็อยากจะรู้ว่าสงสัยว่าค่าซ่อมมันแพงไหมค่าอะไหล่มันแพงไหม และถ้าหากว่ามันเสียมันพังมีอะไรบ้างที่เสียที่พัง และจะต้องใช้ตังค์ประมาณเท่าใด ลองฟังกันดูนะครับ นี่ก็คือค่าซ่อมรถบางส่วนของ Honda crv Gen 3 รุ่น 2.0e คันที่ผมได้ทำอยู่นี้เป็นโฉม Minor Change ผลิตในช่วงปี 2010 ปีนี้เป็นปี 2020 ผ่านมาแล้วกว่า 10 ปี รถคันนี้มีเลขไมล์ประมาณ 280,000 กิโลเมตร มีค่าซ่อมประมาณ 4,600 บาท อย่างที่ผมแนะนำไปนั้น ท่านรับได้หรือไม่ ท่านมองว่ามันแพงหรือไม่ ท่านคิดว่าไหวหรือไม่กับ crv Gen 3 มือ 2 สำหรับรถมือ 2 ก็จะมีข้อเสียข้อใหญ่ที่ท่านจะมองข้ามไม่ได้ นั่นก็คือในส่วนของค่าซ่อมแซม ค่าสึกหรอ หรือว่าค่าบำรุงรักษาที่เจ้าของรถ หรือว่าคนที่จะซื้อต่อไปนั้น หลีกเลี่ยงไม่ได้ นั่นก็คือค่าซ่อมแซม ค่าบำรุงรักษานั่นเอง อย่างคันนี้อาจจะถือได้ว่าเป็นตัวอย่างบางส่วน เป็นตัวอย่างบาง part ของ crv Gen 3 ที่ต้องจ่ายค่าซ่อมประมาณนี้ ถ้าหากว่าเป็น CRV คันอื่น อาจจะมีค่าใช้จ่ายที่ถูกกว่า หรือแพงกว่าก็ได้ เพราะรถมือสองนั้นซ่อมตามชิ้นส่วนที่สึกหรอ มันจะไม่เหมือนกัน แต่นี่ผมอยากให้ท่านได้เห็นว่า รถที่ใช้งานมาแล้วกว่า 10 ปี และมีเลขไมล์ประมาณนี้ ท่านจะได้เข้าใจว่า ท่านจะได้เห็นภาพว่า ท่านจะได้รับรู้ว่ามันน่ากลัวอย่างที่ท่านคิดหรือไม่ มันน่ากังวลใจอย่างที่ท่านคิดหรือไม่ ท่านเห็นแล้ว ท่านฟังแล้ว ท่านดูแล้ว ขอให้ท่านนั้นนำไปพิจารณานำไปไตร่ตรอง แล้วก็เปรียบเทียบกับเงินในกระเป๋าของท่านที่ท่านจะต้องใช้ในการซื้อรถ และก็ซ่อมรถในอนาคต คันนี้โชคดีไม่ได้เป็นรถที่เครื่องเสียเกียร์พังช่วงล่างหลวม ซึ่งถ้าหากว่ามันเป็นในส่วนของเครื่องเสียเกียร์พังช่วงล่างหลวม ก็จะต้องจ่ายเงินมากกว่านี้ แต่เจ้าของรถคันนี้นั้นโชคดีหน่อยที่ซื้อรถบ้าน เจ้าของเดิมดูแลรักษาเป็นอย่างดี มีประวัติการดูแลรักษาที่ดี คนที่ซื้อไปก็เลยได้รับผลกระทบไม่มาก ค่าซ่อมนั้นไม่ได้แพงอย่างที่คิดครับ ย้ำอีกทีนะครับ ไส้กรองอากาศประมาณ 200 บาท ย้ำอีกทีนะครับ ไส้กรองอากาศประมาณ 200 บาท มอเตอร์พัดลมประมาณ 1,450 บาท มอเตอร์พัดลมประมาณ 1,450 บาท ใบพัดลมประมาณ 650 บาท ใบพัดลมประมาณ 650 บาท ลูกปืนล้อหน้าประมาณ 1,300 บาท และค่าช่างประมาณ 1,000 บาท นี่ก็คือการซ่อมทั้งหมดใช้เงิน 4,600 บาท ไม่แพงอย่างที่คิด ผมขอฟันธงครับ ไม่แพงอย่างที่คิด และถ้าหากว่าท่านใดที่หลงไหลคลั่งไคล้ชื่นชอบ อยากได้ CRV Gen 3 สุดสวย ท่านสามารถที่จะติดตามในช่อง YouTube รถมือ 2 รถในฝันผมได้ หรือติดต่อที่เบอร์โทรศัพท์ 085 230 7997